ตอนหัวเช้าวันแดงๆ วันยังแดงดีปลี กูไปเก็บดีปลีได้ครึ่งผึง แต่พระเบอแต่เพิ่งปลูกใหม่ ดีปลีที่ลูกสีขาวเนื้อหน่วยเท่าๆ กล้าใจ เพิ่งปลูกใหม่ก็ริมได้ นี่พอได้แกง ทั้งผักกาดนกเขาและเต้าราง หน่อพุดช้างผักเสี้ยนผี พร้อมได้กล้วยหวีแหวง เพราะรอกมันจ่อจนจำเอามาทำผักแกงไม่เสียแรง กูใส่ผึงรีบรึงลัง มะปรางเปรี้ยวใส่แกงได้แรงออกมาปนในครกกับปู ที่กูจับมาขัง กูเก็บรีบใส่ผึงรีบรุงรังมาเหยียบรังต่อโพรง แต่พระเบอมันใจจนมองแดง กูก็เหมือนกันว่าวันใจแบบอ่อนแรงซอง ไปยกของที่ชมไว้เพราะก็นาได้ปลาแยง ดีใจมากมายได้ปลาแกงไม่เสียแรงที่ปิ้งรำ เอามาทำเนื้อปลา ตอนเย็นวันคล้อยกูไปลอยเบ็ดเกี่ยวเดือนซัดชมไว้ แต่คืนกูหลบมานอนปลายคา พอหัวเช้ากูไปดูมันคว้ากูอยู่สองตา เอามือขวาคลำดู ไหร บ่ตอกเอาหูปล้องทอง เอานั่นเลย กูว่าไหรแล้วพอดีไปเก็บชะพลูแล้วพอล้วงเย็ดแม่งูปล้องทอง มากจริงนี่ พอเต็มกูเกี่ยวเดือกูจมไหลจมปูปลา ไอ้ปล้องทองมาจับ มันพันนั้นเลยตาปลาเบอคนเรา บ้านเมืองนี้ก็จะรู้เนี่ย เรามาแหลงเรื่องหาปลากินกับบ้านนอกคอกนานี่ยังพอได้กินกันเลย ยังหากันได้ แต่ว่ามันทำท่าเบากันแล้วนึง พอน้ำแห้งเอานกยางเบียน ไอ้นกปากห่างก็มา หอยมันกินเม็ดมันกินจัง หอยมันขบผ่านทั้งทุ่ง หอยเขี้ยมันปักกินไอ้นกปากห่างกินหมด แต่เตะก็ไม่ได้ มันต้องจับมัน ก็ทำให้ได้ติดคอไม่รู้ ไม่รู้ค่อยโรแบบมือ กลับก็ตึงติดคอเราทำไรก็ไม่ได้ หาปล่อยให้อยู่ไปตามเรื่องตามราว เพราะฉะนั้นเมื่อจังหวะแต่หากินกันได้ แต่เด็กกูมันนึกสงสัยสงสารอยู่อีก เรื่องของเรื่องว่าข้าวมันลือกับเจ้าว่าเจ้ากา เจ้ากาดำ เป็นเจ้าชายอัปลักษณ์ ทีนี้โตก็กลับมาเรื่องของเรื่องว่าพ่อว่าออกมาวันเลยฮะในตาพุทโธ เจ้าชายกาดำ แล้วเรื่องว่าวันแม่พ่อเลยพ่อก็มันเขาแกล้งให้ลูกไป แต่ไม่ใช่คำว่ายิกกันน่าเกลียด ถึงก็ออกกุศโลบายว่าต้องการที่ให้ลูกออกไปแทนพระคุณ พันนั้นใช่ไหมนวลจันทร์ ใช่แล้วค่ะ ก็ออกกุศโลบายว่านี่เจ้าชายกาดำนั้นออกมาฮะ ออกมาเมื่อสั่งให้ลูกมาตาย ก็จะหาได้ดวงตะวันที่ไหนล่ะแม่กูก็ว่าอยู่พอเดี๋ยววันหน้าหน่อยมันขึ้นว่าเช้าลงวันเย็น นั่นแต่ปวดจึงรีดจึงได้พอขึ้นปวดจึงง่ายอยากรีดก็ปวดได้คูด ไปว่าวันง่าหน่อยนะปวด ไอ้ ซึ่งทีนี้เรามันบ้านเมืองเต็มโยก็ไม่โรยโยกันปลื้อแล้ว เราเป็นประชาชนคนธรรมดาทุกอังทุกกลุ่มมาทันที เพราะฉะนั้นกูเหนื่อยเลยปล่อยพันปลื้อมาด้วยนี่ว่าเพื่อนี่เรื่องผู้ตรงผู้แทนก็อีกกี่วันก็เหลือกไม่กันเหลา ใส่ที่เหลือกเหลาแล้วผม ถ้าพามตกยุคหรือไม่ก็ปฏิบัติไปตามเหลือง คุณเล่แล้วทั้งนายกก็ไม่รู้ใครเป็นก็แล้วคนนู้นก็เป็นคนนี้ก็เอา ทีนี้พอตั้งคนตั้งเอาชิงกันพอชิงกันปั๊บเอา ไม่รู้ทำปรือทางานต้องออกมาควบคุม เหตุการณ์ต่อไปมันกระบวนกับกอว่าเต้าเต้นแล้ว ต่างนู้มาต่างนี้ถึงรบกันพอรบกันปั๊บเกิดกุลียุกขึ้นมาเรื่อยๆก็ในพื้นแผ่นดิน ทหารต้องออกมาดับความทุกข์ความร้อน ที่เน้นทหารก็ปนูแล้ว แต่เกตปนี้ก็ไปเรื่องแล้วหายเวียดนาแต่เราอย่าไปกว้าง เราเป็นประชาชนเป็นประชาชนนิกรก็อยู่ประจำเหลืองมีก็กินไม่มีก็ได้กินโยปนันกินผักกินหญ้ากินปลาไม่ต้องห่วงเมื่อผักหญ้าปลากระดกเราเลี้ยงนุกค่อยมาแล้วนุ เคยอ่ะ โอ้โหมาแรกก็มันยักษ์นุปะ ใครเลยคะ พวกยักษ์ค่ะ อันไหนพ้นทางกาวันยักษ์มาฮะผ่านจากประเทศเร็ว อ๋อสวัสดีกาคุณยักษ์สวัสดี พวกมนุษย์ทั้งหลาย ชื่อยังไงเนี่ยเรา เจอพลอยกะ คนข้างหลัง เจอ บอกเจอจริงไหมเนี่ยกูเชื่อกูอยากใจห้องมัน บอกเจอจริงไปแต่เราเป็นคนบริสุทธิ์นี่ไม่ความหมายตันไปนะ เราเจอพลับเนี่ยเจอพลอยที่ลูกสาวเจอนวลจันทร์ ดีนวลจันทร์ลูกสาวนั้นสวยดีว่ะ ให้มีตานมัน ถึงปันเปลือโลกสวยออก น่าจะเอาตาเมีย ท่านเป็นยักษ์ใช่แล้วยักษ์มีเมียมนุษย์ไม่ได้เหรอ ตอนนี้เหมือนอย่างว่าคนเรานั้นอยู่กันได้ทุกประเทศประเทศนั้นประเทศนี้เป็นผัวเป็นเมียกันได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเธอสาวนวลจันทร์ยังอยู่สวยแม่ พ่อขอลูกได้ไหมอ้าว ก็ลูกเล่าเรามันก็ไปจากสุกยาเดี๋ยว เล่กล้องต่างๆหมดไม่รู้ละกูก็ไม่ต้องการตัวแรงไม่จ้านไม่ตัวแรงอยู่ไอ้เป็นเรื่องของผมมันผมเป็นผู้ทำโอ้เร่อใจจ้านในตาผู้เกิดอย่างเดียวทีนี้มาตัวแรงถึงบาปหรือก็ว่าถึงนวลจันทร์กับถึงบางตัวดีลูกตัวเดียวผมเกิดเรื่องอยู่เต เราต้องการที่จะหามนุษย์ก่อนสักคน ถ้ามนุษย์นี่ก็มนุษย์ไปแต่ไม่ใช่เราต้องการพบกับคนที่ชื่อไอ้กาดำ กาดำไหนเนี่ย ไม่รู้มันชื่อไอ้กาดำว่าไอ้เขี้ยมไอ้แซว ไม่ได้เลยกาดำไม่เกี่ยวไม่แถวแล้วแต่แบบ กาหน้าตามใจกาดำมัน ไม่ต้องปั่นพื้นอย่างไรก็ไม่ทราบว่าใช้เด็กตัวนี้ว่าพบเจ้าใจกาคนที่ชื่อกาดำเพราะมันทำร้ายลูกกู ทำร้ายลูกเดินปันนั้นทำเปลือลูกกูบาดเจ็บกลับไป เพราะฉะนั้นกูจะเจอไอ้กาดำกูจะฆ่าไอ้กาดำ รู้ไหมว่าครูเป็นใคร แต่ท่านไม่รู้กับว่ามันโยปรือท่านก็จำตัวเองไม่ได้กู ไมยราบแห่งนครรับโลก จอมยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ใหญ่จริงนะเนี่ยมาเยอะไหมคุณนี่ ตึงทีนี้ ไอ้กาดำนั้นมันทำร้ายลูกกูบาดเจ็บกลับไป เพราะฉะนั้นวันนี้กูต้องการเพราะว่าคนนี้ชื่อไอ้กาดำแล้วกูจะฆ่าทิ้ง อ๋อ แล้วเรื่องนึกมาพบเนี่ยท่านไม่ใช่กาดำนี่กาเก้าเพ่ ถึงว่าเพื่อก็ว่าไปท่านไม่ได้ดับเพื่อไม่ท่านบอกก็ทุก เราไม่รู้จักเราไม่รู้จักเจ้าค่ะ ถ้าคนมากเรา ไม่จับแต่ทำไร อ๋อ นี่ถึงฐาน เรา จะใจกาดำ โอ้นี่ยักษ์ ใช่แล้ว ชื่อยังไงนะ ชื่อกาดำดี <laughs> มาเจอชนได้กาดำ ในเป็นบันปืนเราต้องการพบไอ้กาดำ ไอ้กาดำทำร้ายลูกเราไม่ผมไม่ได้ทำร้ายใคร แต่วันบรรดาเนี่ยจะไปเอง มาทำร้ายพวกผมใครพวกแกมันมีไอ้แบบปีเขียมปีเซล ใกล้เที่ยงจริง สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีสวัสดี สวัสดีเด่นเจอเพื่อเด่น เถงเลือดเซล อ่านแปลคนกำลังเด้อ อ๋อ ได้เตือนใกล้ได้ปันเพื่อ ฮะ เรา ไม่ราบจากลำโลก เดินต้องการมาเดินทางมาต้องการพบไอ้คนที่ชื่อไอ้กาดำไอ้แซว เล่เขี้ยม ใจที่ผมทำไร มันทำร้ายลูกกูบาดเจ็บกลับไปเมือง กูออกมาไม่ต้องฆ่าไอ้พวกนี้ มาแบบแล้ว ใครมาแล้วเดือน เช็คก่อน ใกล้ไปเรื่อง แจ้งว่ามันยักษ์เจอไม่รับ ถึงใจมาแต่เป็นมา ตัวอะไร เราไม่ว่าเราคือใคร เราไม่ว่าครูผมนี่ เจอได้เรา อะไรนะมึงชื่อยังไง ไอ้เขียม เป็นสิ มีได้กับเรามีได้บอกมาให้ชัดเจน เบ่งจังนะไม่ทำครัวเลยก็กี่กลางเกิดเรายังไงอ่ะเลือดไปดิ แตกไปโวกเลยเดี๋ยวตัวนี้บอกกับเรากูจึงเต้นมาใจ เราต้องการมาฆ่าไอ้กาดำไอ้แซวไอ้เขี้ยม รับไปเถิดอยากมาเนอะ ไต่ห้องอย่างนั้นวะ กล้าพูดกับกูอย่างนั้นกูกลัวเฮ้ย เราจักว่าเราคือใคร นี่แหละนี่แหละ คือใคร ไอ้เขียม เด็กไอ้กาดำ เด็กไอ้แซว นี่คือไอ้แซว แต่จึงเรายังมีก๊อกที่กลางเกิด แต่สู้เบ่งกับก๊อกที่กลางเกิดตอนเดียวแต่ห้องมันจะโดเข้าใจไหม ได้ยินแล้วหรือยังที่เราพูดพี่เดงครับเราอย่าพูดหยาบๆกับคนเราถือว่าเราเป็นคนดีแม่เอ้ยเจ้าชายกาดำจ้าพุทโธ นี่ผัวนี้ก้าเลยยังทำใจดีๆแล้วยายกับตาครับไม่ต้องกลัว ทุกๆคนเป็นผือมาด้วยคนเราเกิดมาแล้วต้องตายเป็นวาระสุดท้ายในชีวิตเมื่อตายแล้วก็ต้องไม่ไปไหนก็ไม่ใจใครรู้ไปแต่บุญแต่กรรม เพราะฉะนั้นถ้าถึงเวลาตายมันต้องตายจนได้ครับ เราอยู่ไอ้บ้านหนังแดงๆนี่เจ้าเสือโอ้พี่กาดำรูปหล่อขนาดนี้เหรอคะ นี่ถึงเรื่องว่าเคยหล่อ กาดำหล่ออะไรถ้ากาดำหล่อเราก็มาโง่ไม่ว่าเหลือเป็น ไม่เจ็บโล่ลงพลือ น้องเจ้าวันเดียว ชื่อนวลจันทร์ค่ะได้แต่ว่าใครรูปหล่อก็พี่กาดำรูปหล่อมากจานรูปหล่อจริงจันกาเอ็นมานี่รูปหล่อเนี่ยพอเจ้าคนเดินเนี่ยเจ้าใจกาดำเคยว่าปลักแม่รูปหล่อ เบียนหัวกูตาทางเลยนี่ครับว่า มันล่อกระตุ่มไหนแต่มันล่อเขาพื้นสักทีเนี่ย แม่เจ้าคนไม่รู้แต่ลูกเห็นก็รูปหล่อค่ะ ไม่กูเล่ปืนก็รูปแบบนั้น น่าเหลือมันใช่ว่าพราน เพราะฉะนั้นลูกก็ตัดอาปะเจ้าข้าใจกาดำ แต่ว่าในชีวิตบาดเจ็บครับ ไม่ต้องกลัวอะไรใหญ่กับตาไม่ต้องกลัวน้อง นวลจันทร์ก็ไม่ต้องคิดคลาด พวกเราเกิดมามันอย่างว่าประมาทไม่ใช่เกิดมาต่อสู้กับชีวิตไม่ใช่มาต่อสู้กับคน ต่อสู้อุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิต ทีนี้อาคนที่มาทำหน้าที่ที่ฆ่าเราก็ฆ่าได้มันจะไม่ว่าได้ถ้าคิดว่าฆ่าเราตาย แล้วมันจะยากอะไรมันไม่ยากแต่เราไม่จะได้นะ เพื่อจะเอาเตือนกว้างนะ เตือนอาจจะ ไม่ได้รอดครับนะครับทุก มันเทเขียมพูด เพราะฉะนั้นมึง เก่งนักหนาเนี่ยไม่รู้ ถึงมึงนี่ว่าปราบกูต้องการฆ่าพวกมึงให้หมดนะเอาผู้หญิงคนนั้น วันจันทร์ คิดผิดแล้วครับ คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ ฆ่าโบเรานั้นมันไม่ฆ่าไม่ยาก แต่เรามีก๊อกที่ข้างเคิด อยากเขาไปฆ่าเกิดกันเลย มันกว้างเรานะ ยังไงยังไงพวกมึงต้องตายหมดอ้าวกว้าง อะไรเนี่ยก็โทษเถิดนะพ่อมารและผู้ชานหยุดพูดเราจงหยุดนะกระทำบาปปลำผู้หญิงตรงวันนั้นอย่าทิ้งกระทำปลำผู้หญิงโปรดจงหยุดนะกระทำปลำผู้ ถึงท่านมีไม้บองเราก็ร้องจริงก็ร้องจริงปลำผู้หญิงบาปนักอยากอาจตายผู้หญิงบาปนักอยากอาจตายปลำผู้หญิงบาปนักอยากอาจตายเนี่ยเราตัวบางเลยเดียดปันนี้ แม่นะ พ่อนะ น้องสาวนะ ตัวบางและหมดทางสู้ก็ขี้ข้างเกิดเรารู้สู้จะเสียหาย เรารู้สู้จะเสียหายก็ขี้ข้างเกิดเรารู้สู้จะเสียหายเอาอยากฟังคำโคตา ตอนนี้กูตาลายก็รบผู้ชายวังชุดนาง บอกอ้อนกลางวัง มึงเก่งนักเหรอหนังเฉยๆพวกเราไม่ต้องกระโตกกระตากหนังไงไป ก็ขี้กังก็เด้อเกิดเรื่องแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นทุกๆคนไอ้กาดำไอ้เทียมไอ้แก้วจงเตรียมตัวตายเดี๋ยวนี้นะตายจริงแล้วหนังเฉยๆ มึงเตรียมตัวตายเลย โอ้ย เห็นไหมเลยบอกเรา เห็นไหมกับเห็นไหมเห็นไหมพวกเราอ๋อแน่นอนจริงเด่นใจองค์ เอาตากับยายยืนงง บอกแล้วว่าต้องได้นะ